โอเคครับก็สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาหาเรื่องพวกวัยรุ่นนะครับ อืม วันนี้พี่หมั่นไส้อะครับอยากมีเรื่องอยากต่อยอยากเตะ มองเชี่ยเลยกูเตะหน้าเลย ไม่กล้ากือก็ผมนะครับเดี๋ยวผมมาไปถึงแล้วพี่ก็ ขอร้องนะน้องๆอย่าทำตามและอย่าไปดราม่านะอย่าไปดราม่านะครับผม คือวันนี้พี่เก่าอะครับน้องๆพี่อยากตบอยากแบบเข้าไปเฮ้ยเอาปะเอาปะ อยากเข้าไปไงครับ อย่าดราม่านะครับคือทำด้วยความบันเทิงนะฮะแต่วันนี้คือผมอยากอยากแบบตีนเข้ากระแทกที่หน้าแล้ว อยากอยากหมัดอย่างเงี้ยอยากเป็นช้อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เฮ้ย
เปิดเสียงกล้องนะเว้ยเวลามันถ่ายอ่ะมันจะดังปื๊ดอย่างเงี้ย
เฮ้ยเกินเกินไปว่าเกินไปไหมเนี่ย
ในวันศุกร์นะคะส่งตรงนี้เสร็จแล้ว ขอให้ มารายงานความก้าวหน้าด้วยว่า
ปื๊ดหลักสี่ผมขอโทษ
ได้ไปพบที่ปรึกษาบ้างหรือเปล่าได้ไปศึกษาอะไรบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันศุกร์จะมาสอบถามว่าโครงการของนะคะความก้าวหน้าไปประมาณไหนนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรนะคะมันได้รับรู้ได้แค่บอกมาเฉยๆพูดมาเฉยๆมันยังไม่เห็นผลงานว่าได้ทำกันมาหรือยังมีความคืบหน้าหรือยังนะคะ
น้องๆ พี่เหมือนมาเฟียปะ
เราอย่ามัวรอเวลานะลูกถ้ารอเวลาเดี๋ยวเราจะทำงานไม่ทันใช่ไหม เราเคยผ่านโครงการเสนอขั้นตอนปวชถูกไหมคะอ่าตอนแรกๆเวลามันเยอะเราไม่ค่อยทำหรอกค่ะทำตอนไหนคะ ทำตอนใกล้ๆจบ แล้วก็จะมาบ่นเราโอ้ยงานเยอะมากเลย เวลาไม่ทันเพราะอะไรเพราะไม่ทำกัน นะคะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้อันนี้ผม
ลืมนะ
คือถ้าวันนี้ผมไม่ได้ส้นตีนกระแทกหน้าผมไม่กลับบ้าน คือถ้าวันนี้ผมไม่ได้ส้นตีนกระแทกหน้าผมไม่กลับบ้าน
ศึกษาแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ไปศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบสอบถามความก้าวหน้าของชิ้นงานอ่าเดี๋ยวจะมีอีกทีนึงแต่ตอนนี้สัปดาห์นี้เอาเท่านี้ก่อนอะไรเนาะ หนูได้ยินไหม
นี่ครับ
ได้ยินนะนะคะหนูต้องตามเซ็นเองนะอ่าถ้าในเล่มหนูไม่มีตรงนี้โครงการหนูจะไม่ได้ทำนะคะถ้าหนูไม่ได้ทำโครงการก็จะไม่จบนะ ชัดเจนทุกคนนะคะ อ่ะไปค่ะ
เอาไหม ไม่เอาว่า เอาไหม ไม่เอาไหม คือถ้าวันนี้ผมไม่ได้ส้นตีนกระแทกหน้าผมไม่กลับบ้าน ไม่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 ถามมึงอยู่มึงเอาปะ เฮ้ย
เออ
น้องๆครับคือพี่จะบอกว่าวันนี้พี่ยังไม่ได้ตีนกระแทกหน้าพี่ยังไม่กลับเข้าใจปะ
มึงอย่ามั่ว เมาแล้วมึง อายุเท่าไหร่เก้าใช่ไหม
เออ
ไอ้แต่มันต้องยี่สิบเพิ่มแม่งเลยไหม
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
มึงอะไร
เอออะไร
เข้าข้างมันที่อะไร
เฮ้ย มึงมึงเป็นเกม
กูบอกเลยนะไอช่อง xMiNx นะปิดได้แล้วไอเฮียไม่มีคนเขาดูแล้วไอสัตว์ไปเที่ยวภูทับเบิกสวัสดีครับโหมืดมากเลย
นี่นะครับ มืดมาก
ดูอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้
ผมพูดตรงๆนะครับผมมีหนึ่งศพที่แบบตายเป็นโครงกระดูกแล้ว
เออ
ผมต่อย ต่อยแบบจนเป็นกระดูกอ่ะคิดเอา
เฮ้พี่เฟิร์สแม่งโคตรโหดเลยครับพี่
นี่นะครับ นี่คนนี้ผมไม่ทราบชื่อผมไม่บอกชื่อแล้วกันผมจัดการเขาเป็นกระดูกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวจะต่อยอ้วน ยังไงครับ เรียบร้อยคุยเลย เอาว่าเราอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร นี่ นี่เจ๋านี่ นี่ครับกูพูดแล้วไอ้เจม แม่ เฮ้ย เกิดไปเปล่า นี่นะ พูดเลยกูไม่เรียก
นะกลุ่มหน้านะกลุ่มข้างหน้า
กูไม่เรียกพี่เลยไอ้เจม
วิ่งไปกระโดดทีบ
เอาไง
กระโดดทีบเลย
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนสั่งมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการให้
กระโดดทีบเลย
ไม่มึงเอาใครไล่สัตว์
เอาเอาใครก็ได้นะไอโอก็ได้
ไอ้นี่มองหน้าแปลกๆไม่ไว้ใจว่ะ
พอยัง
อ๋อ